เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK taeniaStella นะ part ก่อนเนี่ยเราติดค้างในส่วนของการเล่นช้างตัวนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีของเพียบพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวขาดไม้อย่างนึงเดี๋ยวขอฟาร์มไม้ก่อน ไม้ ตอนแรกนึกว่ามีในไอตัวแอนจนัท ไม่มีไง พอดีไปใส่ในนู้นหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราเก็บก่อนไม้ได้ใช้ประมาณ 800 นะครับ ตัดตรงนี้อีกไม่กี่ต้นโอเคผมว่าน่าจะพอแล้วนะ ทีนี้มา craft กันเลย ขาดอะไรอีกขาดเหล็กอีกนิดนึงเหล็กมีเพียบเลยนะครับตอนนี้เนี่ยหลอมมาได้แบบมากมายมหาศาลเดี๋ยวนี้ก็จะเตรียมแบบ cool drink hot drink อะไรพวกนี้ไปด้วยเตรียมเหล็กมาโอเคโอ้โหตัวหนักมาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น costume ด้วย200สัก2อันแล้วก็500 2อัน จะได้ใช้เหล็กให้เกิดประโยชน์ตัวมันจะได้ไม่หนักหิวน้ำพอดีเลยเดี๋ยวเอาน้ำในนี้มากินก่อน น้ำมาเตรียมน้ำมาแบบเยอะมากเอาละโอ้ยเขายังชั่วหน่อยตอนนี้ผมเตรียม repellent ไว้แล้วนะครับแล้วก็มี hot drink นะครับผมเตรียมไว้เพื่อใช้ในการแบบไปบุกเมืองหนาวเดี๋ยวเอา cool drink ไปด้วยแล้วกัน คือผมไม่แน่ใจว่า cool drink หรือ hot drink เนี่ยอะไรที่จะทำให้เราแบบไม่หนาวนั่นเอง เรียบร้อยครับโอเคใส่ที่ขี่ให้กับไดโนทีเรียมเดี๋ยวเราจะไปจับเลเกียน่ากันให้ได้เลยนะครับในวันนี้ที่ขี่อันนี้โอเคเรียบร้อยเลือด 1921 นะครับเติมน้ำหนักไปก่อนน้ำหนักขึ้นดีมาก damage 600 กว่า เดี๋ยวไปลองกันหู ใหญ่มากผมลองเทียบไซส์ดูแล้วเหมือนมันจะใหญ่กว่าแอนจนัทเราอีกนะ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดู เดินช้าไปนิดนึงไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราใส่ costume ได้นะครับเนี่ยเห็นป่ะตัวสูงกว่าทุกคน แต่ว่าแอนจนัทเนี่ยจะยาวกว่าได้ยาวเว้ย <laughs> อันนี้จะใหญ่อย่างเดียวอันนั้นได้ยาวแล้วแต่ความชอบทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็ผมว่าเอา costume ใส่ไปเลยแล้วกัน200ดูดิเป็นไงบ้าง คล่องแคล่วขึ้นนะครับ กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะคลิกซ้ายเอาตีนเหยียบเดี๋ยวตอนนี้เราต้องถอด costume ก่อนเราจะได้ดูแบบว่าการเคลื่อนไหวของมันว่ามันประมาณไหนเพราะถ้าใส่ costume แล้วมันจะเคลื่อนไหวแปลกๆถอดออกไปแล้วนะ costume เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อถอด costume แล้วยังเคลื่อนไหวได้เหมือนเดิม bug ปะเนี่ยใช่เหรอเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่ได้หันหัวแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ แป๊บนึงนะ หายยังโอเคหายแล้วต้องลงก่อน นี่เดินเหยียบได้โอ้เท่ว่ะท่านี้เหมือนมันจะเดินเหยียบได้รัวๆเลยนะนี่โอ้มียกเหยียบด้วยเอ้ากดคลิกซ้ายอย่างเดียวยกเหยียบได้ไงวะ เดี๋ยวลองคลิกขวา คลิกขวาสะบัดงวงครับ กด C กด C กระทืบลงไป แล้วก็คำรามอ๋อท่านี้ที่ว่าเปิดเลสไง เปิดโหมดโกรธนะท่านี้อ๋อ boost attack แล้วก็ได้อาหารมากขึ้นด้วยฟาร์มเนื้อฟาร์มอะไรได้ป่ะดูดิ ลองดู อุ้ยฟาร์มเนื้อได้ด้วยเหรอ แต่ผมเบื่อเวลาโจมตีทำไมคลิกซ้ายมันไม่เหมือนกันเลยวะบางทีมันก็เตะบางทีมันก็แบบยกตีนเดี๋ยวนะ ดูดิดูดิไม่เหมือนกันเห็นป่ะเอาล่ะยกละปุ้มอุ้ยถ้ายกตีนนี่แรง ยกตีนนี่คือจะหมุนได้ด้วยใช่ป่ะเดี๋ยวลองหมุนดูดิหมุนได้ไหม มันไม่ยอมเปลี่ยนปุ่มว่าปุ่มมันมีตั้งเยอะมันดันไปใช้คลิกซ้ายทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการหันหน้าของเราแล้วแต่จังหวะเว้ย อ่ะเดินโขกไปโขกไป เดี๋ยวลองสะบัดงวงสะบัดงาบ้าง ติดท่ายกตีนนะครับเรียบร้อยร่วงเด้ กด X มีเปล่า กด X ตัวนี้ไม่มี control คำรามเหมือนกันครับไม่รู้คำรามแบบไหน เอากลับมาเหรอฟาดงวงเฮ้ยถ้าฟาดนี่ก็แรงนะถ้าฟาดแรงอยู่ฟาดเลยฟาดมาเลยหนูยกตีนเหยียบเหยียบถ้าเหยียบนี่แรงสุดๆมา เนี่ยนาแบบเดิมๆเว้ยเดี๋ยวลองเติม damage ไป 5,900 ทีนี้ผมว่าทีเดียวแล้วแหละ เดี๋ยวเหวี่ยงงวงเหวี่ยงงวงเหวี่ยงงวงฟาร์มได้ป่าวะท่านี้ เหมือนจะ cooldown นิดนึงสำหรับท่าคลิกขวาที่เหวี่ยงงวงนะครับ cooldown หน่อย ทีนี้เราเติม costume เลย ได้แล้วเรารู้แล้วว่ามันมี step การเล่นยังไง ตรงนี้ dummy เหรอเนี่ยเดี๋ยวดูดิ damage เท่าไหร่วะเนี่ยเหมือนจะเป็น dummy เรา damage 5,900 นะครับคลิกซ้าย คลิกขวา 6,211 เดี๋ยวลอง boost ดู boost ก่อนนะกด C เปิดพลัง buff damage อ๋อพอ boost แล้วก็จะมีตัวมาตีเราได้ด้วยนี่หว่า ทีนี้เดี๋ยวนะผมถอยมาเหรอไม่โดนเป็น 6,800 ขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 นะครับหลังจาก boost แล้ว แล้วก็วิ่งเหยียบได้ด้วยวิถ้าวิ่งเหยียบมันแรงอยู่นะเดี๋ยวลองวิ่งเหยียบไปเลยดิโอ้ยได้เว้ยคือตายเลย ตายเลยอะทุกคนพาราซอแต่พวกนี้ไม่ตายว่ะ เดี๋ยวทำไมพวกมึงรอดอะ เหวี่ยงฟาด พวกนี้รอดเฉยเลยพวก raptor เชนโคเดเลียมแม่งกันท่าวิ่งเหยียบนี่ต้องสะบัดหน้าใส่อ๋อมันเป็นอัลฟา ว่าแล้วทำไมมันรอด เหยียบพาราซอ เหยียบมันทั้งหมดเหยียบมันทั้งหมด เรียบร้อยไม่ใช่ว่าจะเหยียบทุกตัวได้ตายหมดตายเป็นบางตัวเว้ยทีนี้ลองเติมเลือด เลือดโอเคโหเลือดเยอะว่ะ ได้เป็นแสนนะเนี่ยเลือด ทีนี้ damage ไป 7,600 นะครับ น่าต้องใช้เวลาในการรีเลือดพอสมควร เสียดายที่มันไม่ใส่ท่ากระโดดกระทืบโดยการกด space ไม่งั้นจะดีกว่านี้ดันไปรวมกับคลิกซ้าย แล้วมาทำให้การโจมตีเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าเราจะใช้ท่าอะไร เดี๋ยวนะคือผมจะลองยกหน้าดูแล้วกดคลิกซ้ายมันก็ไม่ได้หรือว่าต้องหันข้างวะ หันข้างวะเพื่อยกเท้าไม่ใช่นี่วะ มันแล้วแต่สุ่มของมันอะโอเคกลับเลย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นแอนจานัทไปจับไอตัวเลกิน่านะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเกิดว่าใช้ตัวที่ไม่เก่งเพราะอาจจะต้องมีการจัดการแบบไอ้พวกที่มันอยู่รอบๆด้วยโอ้ ตกลงมาเจ็บหนักคือเลือดผมอะค่อนข้างน้อยคนเข้าใจป่ะมันไม่สามารถที่จะแบบทนทานทรหดได้ ผมว่าผมจะต้องกลับไปที่ เสาฟ้าใช้ร้าน location ไม่ได้เดี๋ยวเบื่อเวลาเก็บรีโมทจริงมึงก็จะไถอย่างเดียว <laughs> เอาละรอบนี้มันไม่ได้เกิดที่เก่านะมันเปลี่ยนที่น่าจะเป็นด้านนี้ถ้าจำไม่ผิด วิ่งกันไปเลยวิ่งกันไปเลย ยาวไปโขกหัวไปโขกหัวไป มีแมงป่องด้วยวะปกติไม่ค่อยเจอแมงป่องแดนหนาว อันนี้มาเฉยเลย เนี่ยน่าจะเป็นด้านล่างเนี้ยทุกคน เอาละเดี๋ยวโดดตรงไหนได้บ้างโดดตรงนี้เลยแล้วกันไม่ต้องสนเรากัน damage จาก fall อยู่แล้วครับ เราสามารถตกได้ดีไงเจอแล้วครับแอนเจนัทโอเค เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะไอ้พวกนี้ จัดเผาให้หมดเผามันให้หมดแม่งโดนตัวเดียวโดนคาโน่ตัวเดียวสงสัยมันเตี้ยไป เดี๋ยวเราเคลียร์ต้องไม่ให้มีตัวอะไรแบบอยู่ในบริเวณนี้เฮ้ยมีลิงเทเนียด้วย มีลิงเทเนียนะครับ เคลียร์ตรงนี้หมดเลยตรงนี้ตีนเอาตีนเคลียร์ตีนเคลียร์ไปเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดโคตรเก๋า นี่นะนี่นะ เรียบร้อยเลยจริงๆผมอยากจะใส่ชื่อแอนจนัทหน่อยวะชื่อแอนจนัทแม่งมันยาวเรียกยากชื่ออะไรดีวะตัวนี้ ชื่อว่าแบดบอย <laughs> เพราะว่าเฟี้ยวเหลือเกินเอาชื่อนี้แหละมา แบดบอยเรารับรองว่าเก๋ามา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทรงโจรทรงเลว เรียบร้อยเคลียร์ ดูได้ว่ามันตีตัวอะไรอยู่ว่ามันตีเต่าอยู่เดี๋ยวนะไอเต่านั้นไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์พวกปลาพวกนี้ก่อน เอาตีนเคลียร์ให้หมด เคลียร์มาเคลียร์มา เก็บซากมาด้วย มันจะได้ไม่ต้องมาตีตัวไหนอีกทีนี้ก็จะเหลือแค่เราเท่านั้น เราก็จะได้จับมันง่ายๆเพราะเวลามันโกรธแล้วมันโกรธนานไง เต่าตายยังเต่าตายยัง เหมือนจะเรียบร้อยครับโอเค ทีนี้ step ต่อไปคือเรากิน hot drink เรียบร้อยครับผมผ่าน แล้วก็กินยาครับ ได้แล้วเหมือนมันจะสงบแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ คงต้องลง sleeping bag ไปเยอะๆหน่อยขี้เกียจวาง foundation ว่ะอ่ะเอามาเลย ลงหลายๆอันเลยนะครับ เดี๋ยวลอง craft ก่อนแล้วก็จัดทีเดียว อ่ะซ้อนกันตรงนี้เลย 3-4 อัน ตอนนี้มันติด bug อะต้นไม้พอดีถือว่าผมโชคดี โอเคผมจะเดินไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยย่อง เอาละย่องครับนี่ถ้ามันไม่ติดตรงเนี้ยคือเราเนี่ยไม่น่าจะตามมาทันแน่ๆนะครับ เข้ามาเข้ามาขออย่าตีผมนะผมโดนหลายรอบแล้วพี่ อย่าตีผมนะพี่ ใส่ครับใส่อาหารครับใส่ เอาเดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อยู่เรียบร้อยอู้กว่าจะต้องใส่ได้นี่คือแบบมึงต้องมาตรงกลางเลย ได้แล้วได้แล้วยังไม่หยุดเดินเลย <laughs> ไอ้บ้า standby ก่อนไม่หยุดเดินแล้วมันเอาตีนเคลียร์ ได้ทักที ฟาร์มได้เปล่าฟาร์มต้นไม้ไม่ได้น้ำหนักไม่ได้เลยโชคดีไปตีต้นไม้เลยได้เวล เฮ้ย ขึ้นดีขึ้นดี เดี๋ยวเอาเนื้อไปด้วย เนื้อเลื่อนเลยปะเนี่ยนี่เนื้อปลาอ่ะเนื้อปลาไปก่อนเนื้อปลากินเปล่าวะ ดูดิได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่โอเคที่เหลือฟาร์มเองละกันเดี๋ยวเราก็ส่งไอ้จนัทนะครับหรือว่าไอ้แบดบอยเรากลับไปก่อนแบดบอยมันกลับไปก่อนนะค่อยเจอกันเล่นทีละตัว มา ส่งไปที่บริเวณไหนดีวะริมน้ำเฮ้ยกดผิดอันนั้นไม่ใช่ริมน้ำ <laughs> ริมน้ำมันอันบน อันนั้นไปตรงทุ่งเขียว เอาละเดินทางจัดฟันโอ้โหสุดยอดโคตรเท่และท่านี้โคตรแรง บินเลี้ยวค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าก็อาจจะใช้พื้นที่ในการกลับตัวนิดนึงนะครับผม อีกทีนึงอีกทีนึงโอ้โห สุดยอดโอ้แล้วมาโผล่ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้โคตรสวยเลยว่ะ ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมาก เหมือนดินแดนตรงนี้เรายังไม่เคยมานี่ว่า เราไม่เคยมาเราไม่เคยมา แล้วก็ลงจอดหน่อย ข้างล่างนี้น่าจะทำให้แข็งได้นะเท่าที่สังเกตดูเอาละตรงนี้แหละสะบัดน้ำสุดยอด โคตรเท่ได้เท่เว้ยได้เท่เว้ยจริงๆ mod นี่ก็ค่อนข้าง balance และสมดุลกันนะ กด C ทำอะไรวะ กด C ที่มันเอาตีนเขี่ยนี่หว่า เหมือนมี buff กันหนาวด้วยนะทุกคนกด X อะ กด X เหมือนไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่กด Q กด Q นี่กระโดดเอาตีนเขี่ยแต่ไม่มีประโยชน์นะครับอ่ะ คือหลักๆเลยต้องใช้ท่าสะบัดน้ำอย่างเดียว เอาละไปต่อไปต่อ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเราใส่ costume ก็ดีนะอ๋อเมื่อกี้ผมติดช้าว่ะ ผมโดน skill อะไรมาว่าช้าเลย ที่ใหม่เฮ้ยเอา Alpha Raptor Alpha Raptor ตัวนี้แหละ น่าจะทำให้เราแบบได้เลเวลเยอะ damage ไปก่อน damage ขึ้นไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ stamina ไปน้ำหนักเอาไปอีกขั้นหนึ่ง speed สัก150แล้วกัน โอเคที่เหลือเอาเป็น damage แล้วกันเพราะเลือดน่าจะรีช้า เดี๋ยวให้มันรีเต็มกว่าชุดหนึ่งค่อย up เลือดเพิ่ม เหมือนตรงนี้จะมีอัลฟาเยอะอยู่กันนะเนี่ย มาตรงนี้เดี๋ยวเราสะบัดน้ำสะบัดน้ำโอ้โหท่านี้แม่งเจ๋งอะโคตรแรงสุดๆถ้าเราใช้ที่พื้นแล้วเรามาต่อบนเวหาได้ปะวะลองดูดิ ไม่ได้เว้ย ถ้าเกิดว่าอยู่ที่พื้นกับอยู่บนเวหาก็คือเหมือนกันเลยนะครับลงก่อนจัดการจู่โจม เดี๋ยวลองท่ากลางอากาศปุ่มอื่นดู มีอะไรอีกเปล่ากด C กลางอากาศเป็นการคีบน่าจะคีบสัตว์ได้ เดี๋ยวดูดิคีบตัวอะไรได้บ้างวะเฮ้ยเหมือนติดเหมือนติด เมื่อกี้เหมือนจะพาราซอติดนะแต่ว่ามันหลุดครับทุกคนเดี๋ยวเล็งเหลี่ยมไป เอาคีบมาไม่ได้ไม่โดน งั้นกูยิงน้ำนะ ยิงน้ำยิงน้ำโอ้โหโอ้โห เนี่ยมันยิงไกลกว้างจริงจำได้ป่ะที่เราไปจับมันอะแล้วแบบสะบัดอะสุดยอดเหลือเกินนะครับทุกคนคือโดนผมแม้ว่าผมเนี่ยจะอยู่ไกลแค่ไหนอะ โดนทันที ทีนี้มาตรงนี้ ก่อนนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นี่ cooldown ไม่นานด้วยนะครับสำหรับการปล่อยพลัง อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาล่ะเรามาออกมุมขวาเหมือนมุมขวาที่จะมีทะเลทรายอีกจุดนึงเหรอ น่าจะใช่ว่ะนี่นะจัดการม้าหนีตัวอะไรมาไม่รู้ ไปต่อเลยข้างล่างอะไรเนี่ยข้างล่างคาโน่เห็นว่าใน mod ตัวที่เป็น additional collection เนี่ยจะมีบอสมีตัวแปลกๆเพียบนะครับมีสัตว์น้ำด้วยนะสัตว์น้ำแบบสวยๆอ่ะแล้วค่อยไปหากัน อูน้ำข้างล่างสวยมากนะครับวิวโคตรดีดูจากด้านหน้านี่เป็นไงบ้างวะ โอ้วิวนี้โคตรสวยดูดิพอได้ขี่นะ นี่สวยงามมากอ่ะเดินทางต่อ ไปลองดูทะเลทรายดูดิใช่ทะเลทรายเปล่าวะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ว่ะแต่สีมันเป็นเหลืองๆคล้ายๆทะเลทรายแต่ไม่ใช่อ่ะโจมตี สรุปเลยคือคีบตัวอะไรมาไม่ติดเลยแต่คิดว่าจริงๆน่าจะคีบได้นะติดเปล่าเมื่อกี้ ไม่ติดเหรอ เสียดายอาจจะต้องรอการอัปเดตนิดนึงนะครับนี่มาแล้วติดแล้วกว่าจะติดได้นี่เลยควงเลยพอติดแล้วควงโอ้โหโดนปับๆเลย สุดยอดมีตัวใหม่ๆบ้างเปล่า อยากจะจับตัวอะไรเท่ๆสักตัวหนึ่งในวันนี้ มีไหมมีไหม ตรงนี้ไม่มี น่าจะต้องรอเกิดแล้วเราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับอาจจะแบบไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ อุ้ยแต่ว่ามีสัตว์ค่อนข้างที่จะหลากหลายหมูหมากาไก่เอามีหมด ข้างหน้าอะไรอีก ข้างหน้าตรงนู้นเดี๋ยว เหมือนตรงนี้มันแปลกๆมันเป็นพื้นที่2ชั้น2ระดับผมวะเนี่ย เหมือนจะลงด้านล่างได้ด้วยนี่มีรูเข้าตรงนี้ครับทุกคน เดี๋ยวปั่นตรงนี้ก่อนโดนเว้ย ดิโพโดคัสด้านขวาโดนว่ะ นี่ข้างใต้เข้าได้ ในน้ำเหมือนจะไม่มีตัวอะไรเดี๋ยวนะไม่มีตัวอะไรหรอ จะหยิบกล้องหยิบผิด <laughs> ไปหยิบไอ้ตัวนั้นเฉยเลยรีโมท มีไหมมีตัวอะไรไหม ไม่มีตรงนี้อาจจะไว้ใช้รอบนะครับเดินทาง ก็คือไม่ให้ด้านบนเห็นกรณีแบบว่ามีคนสร้างฐานข้างบนอะไรประมาณนี้ อ่ะขึ้นมาข้างบนกันดีกว่า แหมนึกว่าจะเป็นทะเลทรายไม่ใช่เฮ้ยแต่ว่าเราต้องการเหล็กพอดีเอาเหนื่อยพอดีเลยด้วย อ่ะลงนี้เลย น่าจะเป็นเพราะว่าใช้ท่าน้ำเยอะทีนี้เอา stamina รัวๆเลย เลือดได้แล้วเอาไป 40,000 กว่าเลือดเฮ้ยเดี๋ยวจะมาลอย อยากจะมาแต่ยังจมดินอยู่เลยตรงนี้วิ่งปั่นเลยดีกว่า วิ่งปั่นเลยครับเฟี้ยวอยู่แล้ว ฟาร์มเหล็กแป๊บหนึ่งวันนี้ โอเคลงนี้ก่อน เอาเหล็กกลับบ้านก่อน เหล็กหมดแล้วนะครับหลอมเอาไว้ นี่เราจะขุดไปหมดขนได้อยู่ สบายมาก เอามาอีก โอ้เริ่มหนักเริ่มหนักเดี๋ยวนะเดี๋ยวฝากไอ้เลเกน่าได้เอาก้อนนี้ก้อนหนึ่ง เรียบร้อย น่าจะหนักอย่างอื่นไอ้พวกเหล็กนี่ไม่น่าจะมีปัญหามากกูหนักอะไรวะเนี่ยดูเวทดิ หนักอะไรบ้างอ๋อหนักเหล็กหลอม หุยแต่ว่าเหล็กดิบก็ถือว่าหนักก็เนี่ยอ่ะฝากไว้ก่อนแล้วกันเพราะถ้าไม่ฝากนี่ลำบากแน่นี่เนื้ออยู่นี่อ่ะเติมเข้าไปอีกผมไม่อยากจะขนเนื้อเยอะ ขุดต่อเลย ขุดเลยขุดเลยขุดเลยวันนี้เราเอาตรงเนี้ยหมดทุกก้อนเลย จริงๆเราน่าจะเอาตัวฟาร์มหินมานะน่าจะดีกว่านี้เพราะว่ามันจะตีแบบทีเดียวตุ้มเดียวแตกเลย ทางเดียวคือต้องจับแองคิโลแต่ว่ากันทีหลัง ไหนๆมาแล้วก็เอาเอง Damage เราก็เยอะก็เลยตีไม่นานมาก เสียดายเลือดเราน้อยเพิ่ม fortitude ไปก็แม่งไม่ช่วย ต้องใช้ยา re skill อย่างเดียว step นี้นะครับผม อ่ะเริ่มหนักแล้วพอแล้วมั้งไอ้สองก้อนนู้นไม่ต้องเอาแล้วแค่นี้ก็น่าจะเยอะเพียงพอแล้วแหละผมว่า โอเคไปไปไป มาเดินทางกันเลย ยาวไปยาวไป ไปแดนใหม่บ้างดีกว่าตรงเนี้ยตรงไหนไม่เคยไปบ้างวะ นี่แดนข้างล่างนี้ไม่เคยไปครับอ่ะเดี๋ยวไปแดนด้านล่างครับผมเอาละครับตอนนี้เรามาถึงดินแดนใหม่แล้วครับ หูยสวยมากเลยสุดยอด บรรยากาศโคตรฟินเวอร์โอ้โหดินแดนอลังการแบบสุดๆแหมมันเป็นอะไรที่เข้ากับบอท monster จริงๆเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศมันดูเหมือนกับดินแดนที่เราไปจับเลเกด้าใน monster เลยทุกคน โอ้โหสวยมากข้างล่างนี้อะไรวะเนี่ย ข้างล่างมันสิ่งปลูกสร้างที่ต้องบอกเลยว่างดงามมาก คือเราสามารถที่จะทำตรงนี้เป็นบ้านได้เลยนะโคตรสวยเฮ้ยผมว่าผมจะมาอยู่ตรงนี้นะ อ๋อเดี๋ยวนะ พื้นที่หลักๆเลยมันเป็นน้ำกินได้เลยป่ะเดี๋ยวดูก่อน น้ำใช่มันเป็นน้ำที่ลงมาว่ายน้ำเล่นได้เดี๋ยวนะถ้าเราจะอยู่จริงเราต้องหาพื้นที่ที่มีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง อาจจะต้องเป็นบนนี้นะครับ สวยสวยสวยเป็นหลุมเป็นบ่อเพียบไปหมดเลย ข้างบนตรงนี้มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ งดงามตะการตาเหลือเกินแต่การที่เราจะรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างเราต้องปล่อยพลัง มีเปล่ามีไปโดน3ตัว <laughs> ไม่ค่อยมีหรอกมีน้อยมาก โอ้โห ฝุ่นควันเมฆหมอกอลังการสุดๆเลย ตอนนี้ขอบินชมธรรมชาติก่อน พื้นที่มันแปลกใหม่แทบจะไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้เลยเนี่ยดูดิ ตรงนี้ก็มีเหมือนกับเป็นควันเข้าไปข้างใน คืออะไรวะเข้าไปข้างในแล้วจะมองเห็นปะเนี่ย เราต้องเข้ามาก่อนนะทุกคน อ๋อเดี๋ยวนะทุกคน เรามาโผล่ไอ้ดวงตาตรงนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคือที่เดิมหรือเปล่าที่เรามา น่าจะใช่มั้ง อ๋อ งั้นแสดงว่าขึ้นไปตรงนี้ ก็เป็นทางที่เราเดินทางไปใช่ป่ะทางไหนวะที่เราลุยน้ำไปน่าจะเป็นด้านนู้นเฮ้ยแต่วันนั้นที่เรามาหมอกมันไม่ได้โหดขนาดนี้นี่หว่า วันนี้ทำไมหมอกมันโหดจังวะ เนี่ยต้องขึ้นมาข้างบนจะเป็น ภูเขาสูงนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งน้ำคล้ายๆกับพวกน้ำพุ เดี๋ยวเราต้องสำรวจให้ทั่วผมเชื่อว่าน่าจะมีตัวดีแต่เราอาจจะต้องสแกนด้วยกล้อง ดินแดนแปลกๆนี่หาตัวดีได้แน่ๆ แล้วก็ตรงนี้มีลำแสงอะไรวะเนี่ยโหลำแสงนี่โคตรเท่เลยว่ะ ลำแสงมันออกมาจากหินตัวนี้ครับทุกคน เราขึ้นไปข้างบนได้ป่าวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อเหมือนเราจะขึ้นไปได้ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนอุ้ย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 ไม่ได้หล่น หล่นเลยครับหล่นเลยโอ้ย แสดงว่าสุดแค่นี้ map มันสุดแค่นี้ แต่แค่นี้มันก็สุดยอดแล้วแหละเดี๋ยวผมขอใส่ข้อซูมก่อนเราบินช้าเหลือเกินเดี๋ยวเอา weight ออกแป๊บ ขอซูมไปเลย นี่ค่อยไวหน่อย ทีนี้สำรวจหาไดโนเสาร์แถวนี้ครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจจะยังบางอยู่ ยังบางอยู่เหมือนกันยังมาไม่ครบ แต่พื้นที่ค่อนข้างที่อ๋อพอเราลงมาด้านล่างเนี่ยมันเป็นพื้นหญ้าครับ โอ้โหนี่แสดงผลได้ขนาดนี้เลยเหรอวะโคตรสุดยอดว่ะผมอึ้งทึ่งว่ะ แบบนี้อลังการ เดี๋ยวต่อไปต้องได้เป็นในนี่แน่เป็นอะไรวะเป็นสปอนเซอร์บอร์ดอะชัวร์แน่นอน ตรงนี้โอ้โหมีน้ำกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็เหมือนจะมีเกาะ ด้านหน้าให้ไปสำรวจเพิ่มอุ้ยตรงนี้สัตว์น้ำเยอะนี่เห็นเลยเพียบเลย ฉลามโลมามีหมดนะครับ ใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย นี่อะไรอีกอู้มีป่าแบบเหมือนป่าเรดวูดอยู่ในดินแดนตรงนี้ด้วยทุกคน แล้วก็ตอนนี้เราเหมือนจะกลับมาที่เดิม ใช่ป่าวะอันนี้ที่เราผ่านมาใช่ไหม เดี๋ยวผมจะดูให้ทั่วก่อน ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรมากเฮ้ยเดี๋ยวข้างบน โอโดการอนครับว้าวสุดยอด แต่มัน tame passive ว่ะ มันกินเป็นเนื้อ mutton อุ้ยแล้วมันอยู่3ตัว tame passive ลำบากเลย เดี๋ยวนะแต่ค่อนข้างนิ่งครับพี่น่าจะใช้ยาลงไปจับได้นะ โอเคเดี๋ยว ต้องจอดที่ที่แบบว่าวิ่งสะดวกหน่อย ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างนิ่ง ถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปลุกรานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะนิ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือเอา repellent ก่อนหนึ่ง เนื้อ mutton อยู่แล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ทีเนี้ยปัญหาคือเตียงอะเดเตียงต้องเอาเตียงปกติแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ ขาดหนัง เอาหนังในเลเกียน่า ขอหนังก่อนหนังมาขนาดนี้เลย งั้นเอาเป็น sleeping bag ดีกว่าคิดไปคิดมาไม่ต้องเอาเตียงปกติแล้ว อันนี้แหละ สัก3อันน่าจะอยู่กะว่าตายสัก3รอบ4รอบ passive เฮ้ยมันเริ่มขยับแล้ว สวยแล้วมึงไอ้เวนเอ้ยสามเขา เดี๋ยวนะ ต้องเอาตัวเวล145ให้ได้อันเดียวอยู่เช่นกัน น่าจะเป็นตัวแรกนี่แหละตัวแรก โอเค เดี๋ยวนะมันเริ่มขยับครับเหมือนสังเกตดูถ้ามันเกิดใหม่ๆนี่บางทีมันจะนิ่งนะครับแล้วก็พอสักพักหนึ่งมันจะขยับ เราก็ต้องค่อยๆเดินเลาะๆมาก่อน ค่อยเดินเลาะมาค่อยเดินเลาะมา เราไล่ยาฆ่าแมลงไปแล้ว มันก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายกับเรา เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเจออะไรกิ้งๆวะ มีอะไรกิ้งๆลงไปในน้ำเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเอาลำบากกูแล้วเดี๋ยวนะ พื้นมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ตัว145อะไรเป็นตัวนู้นใช่ป่ะโอเคเป้าหมายเราชัดเจนโดดน้ำแม่งเลย ดำน้ำแบบเนียนๆแล้วก็โผล่ไปจับมัน เดี๋ยวเหมือนมันจะเห็นผมป่ะไม่เห็นนะโอเค ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแต่มันก็ตื่นเต้นนะการจับ passive ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ เอาละ มาแล้วนะวัยรุ่นจับในน้ำจำได้ว่าง่ายกว่าจับข้างบนเรียบร้อยครับโอเคผ่านแต่ว่า2 รุม 1นี่ดิ2 รุม 1ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดหนีก่อน โดดหนีก่อน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เร็วไป พอได้อยู่ปั่นน้ำดิปั่นน้ำดิตบไปมาตบไปต้องสู้ครับต้องสู้ต้องสู้ กัดกัดเรียบร้อยเสร็จท่าปั่นน้ำแน่นอนเลยเนี่ย มึงเจอซากมันบ้างเปล่าซากมันให้อะไรบ้าง ซากน่าจะแทะไปแล้วมั้ง เรียบร้อยครับผมโอ้โห โคตรหล่อเลยสำหรับโอโดการอนเดี๋ยวนะขออยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวดูนี่ตัวที่ต้องบอกเลยว่าหล่อมากแล้วมาอยู่แดนนี้นี่โคตรเท่ มา ดูท่ากระโดดท่ากระโดดกระโจนคลิกขวาคือการใช้กรงเล็บนะครับมันจะ ตบซ้ายขวา คลิกซ้ายกัด กด C ใช้หาง มียิงอะไรบ้างเหมือนมีควัน เวลาตีหางมันจะมีควันอ่ะบอกไม่ถูก หมดแค่นี้มั้ง Q มีไหม QR ไม่มี ตัวนี้อาจจะมีท่าน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวส่งเรียเกน่าไปก่อนได้ไหมผมชอบบริเวณนี้พื้นที่มันเท่ เดี๋ยวจะไปบู๊ข้างบนต่อตอนนี้กูลอยเว้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะกลับไปก่อน โอเคเดี๋ยวผมเฮ้ยกูขี่ตัวผิดเดี๋ยวกูต้องกลับไปด้วย <laughs> เสือกแม่งไม่ได้ขี่ไอโอโดกาลอน เวรกรรมต้องกลับมาที่เก่า ไม่เป็นไรจริงๆจะว่าไปแล้วมาตรงนี้มันก็เท่อยู่ speed ก็คือแบบชิวๆอยู่นะครับในตอนนี้ เลือดมา 37,000 อุ้ยเลือดเยอะนะเนี่ย น้ำหนักไปก่อน damage 800 กว่าครับมาเลยกรงเล็บตบไม่ตายครับกัดต่อกัดติด skill เลือดสาด ได้โย ฟาร์มอะไรได้บ้าง ฟาร์มไม้ได้เยอะว่ะ ตัวนี้สายฟาร์มไม้สายฟาร์มไม้ คลิกขวาคลิกขวาไม่ได้ไม้ถ้าจำไม่ผิด ลุยเลยลุยเลยลุยเลยหางบ้าง เอาหางบ้างอุ้ยหางแรง ไม่หางแรงเว้ยหางแรง ลุยยาวลุยยาวลุยยาว เสียดายไม่มีท่าอื่นน่าจะมีท่าแบบกระโดดไปเกาะแล้วพุ่งลงมาชาร์จมีป่าวะ เดี๋ยวผมลองกด space bar นี้ดูค้างไว้กดค้างกดค้างเกาะดิเกาะดิไม่เกาะมันไม่เกาะว่ะ เสียดายแต่มีแค่นี้ก็เอาแล้ว แค่ทำมาให้เล่นนี่ก็ happy มากแล้วนะครับโอ้ข้างหน้าเยอะมากเดี๋ยวผมเติม speed หน่อยตัวนี้จะไม่ใส่ costume แล้วกัน เดิมๆนะขอเดิมๆเฮ้ยดีโล ดีโลเมื่อกี้ดันถอยไปได้ก่อนตบไม่โดนเลยทีเดียวอุ้ย หนักๆเลยหนักๆเลย เอาหางดีกว่าหางแรงดี สุดยอดหางแรงดีมาก ตรงนี้เหมือนจะมีอัลฟาด้วยครับอัลฟานี่คงจะต้องเติม damage ไปสักหน่อย ตัวนี้น่าจะได้ damage เยอะอ่ะอุ้ยเยอะนี่หว่า เลือดไป 66,000 ค่อยๆเติมเลือดครับไป เดี๋ยวจัดหาก่อนเลย จัดหางก่อน จัดหางนี่ต้องใช้ด้านหลังเอาตบด้วยกรงเล็บเอาอยู่ครับทีนี้แหละ raptor มา มันแทะเนื้ออยู่ปล่อยไปก่อนนี่แน่นี่แน่สเตโก ทีนี้เจอกัน จัดด้วยหางจัดด้วยหางทีเดียวอัลฟาตายครับ สบายมาก ฮาโนด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง มาขย่ำเรียบร้อย ตรงนี้ต่อเดี๋ยวลองจำขึ้นนี้หน่อยดิขึ้นเปล่าโอ้โหสุดยอดเดินทางพลิ้ว เดินทางพลิ้วมาก ตอนนี้เราไปที่เขตไหนเรากำลังจะสุดเขตหญ้าด้านขวานี้ มาตรงนี้ จัดตบดิจัดตบดิเอาเมื่อกี้ไม่ยอมตบมันเดินแบบมันจะเดินโยกอ่ะผมจำได้ว่ามันจะมี skill แบบเดินโยกในเกม Monster Hunter มันใช้เองนะเมื่อกี้ เดี๋ยวฝั่งนี้ไปดีกว่า เจออัลฟาอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า alpha raptor ครับอีกตัวหนึ่ง เหมือนตัวทั่วไปไม่ยุ่งกับเราเลยนะเพราะเราใช้ repellent อยู่น่าเสียดาย เดี๋ยวฆ่าอัลฟาก่อนเดี๋ยวเฮ้ยมันมุด เฮ้ยมันมุดเข้าไปได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะเราเข้าไปไม่ได้ว่ะ มันหายเข้าไปในดินตรงนั้นครับทุกคนจัดไป เอาหางต่อด้านหลัง ถ้าหางนี่โคตรแรง น่าจะแรงกว่าทุกท่าเลย เดี๋ยวเราต้องกลับไปตั้ง dummy นะครับที่บริเวณริมน้ำด้วยเราจะได้รู้ว่าแต่ละตัวมี damage ประมาณไหนบ้าง ขึ้นตรงนี้ต่อ ตอนนี้ตัวของ Addition เนี่ยคาดว่าน่าจะยังเหลืออีกเยอะนะครับบางตัวผมก็เคยจับไปแล้วในการเล่นที่นานมากๆอ่ะลงมาตรงนี้ก่อน จำอย่างนี้โคตรสวยเลยว้าวกระโดดมาอ่ะลงก่อนกันเสีย damage มีตัว tech ให้เราฆ่าอีกแล้วครับตัว tech นี่จะได้อิเล็กทรอนิกส์ไปฆ่าแล้วก็กลับบ้านเลย ไปลอง damage กันโจรมาเลยครับกระโจนมานี่กระโจนมาแล้วก็กดโจมตีได้ตบไป ฮาร์ซออ่ะเอาให้หมด ฆ่ามันได้หมดตีแน่ไม่เลี้ยงไว้แม้แต่ตัวเดียว เก็บซากมาโอเคกลับบ้านเลย เดี๋ยวไปลง dummy กันนะ มาเลยพอแค่นี้เอ้ยเฮ้ยไอ้เคอะไรนะไอ้เคจิ๋วแน่นอนมั้งดูเล็กๆกลับแล้ว dummy ลงไหนดีวะเนี่ย dummy เดี๋ยวเนี่ยลงใกล้ๆนี้เลยก็ได้มั้ง อุปกรณ์พอหรือเปล่าว่า dummy ขาดไฟเบอร์ไฟเบอร์อยู่ในลิงอะ ลิงเพียบหลายหมื่นเลยทีเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไฟเบอร์ 8,000 เนาะเอาไม่ถึงหมื่นเหรอ ลืม อ่ะทีนี้ลงเลยไฟเบอร์มันไม่หนักนี่คือเราขนมาเยอะๆได้ นี่เลยไว้นี้เลยเรียบร้อย ลองโอโดการอนก่อน กรงเล็บตบ 6,704 การกัด 7,500 กรงเล็บมันจะกว้างกว่ามันก็เลย damage เบากว่า ส่วนหาง 7,598 ถ้าไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าเลกิน่านี่โหดแน่อ่ะโอโดการอนอยู่นี้ก่อน standby ไว้ ทีนี้เลเกียน่าลอง 7,400 สะบัดขึ้นเท่าไหร่สะบัดไม่ขึ้นสะบัดนี่แรงแน่นอน แล้วก็การกด C นี่มันเป็นการ เอาตีนเขี่ยอาจจะใช้ฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้นะ control คำราม แล้วก็กด Q กด Q มันก็เป็นเหมือนกับแอนิเมชันมันอย่างเดียวไม่ได้แบบทำ damage อะไรได้เอาละก็เดี๋ยว part นี้นะครับทุกคนเราก็จะจบทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าคงชื่นชอบกันวันนี้เราได้แบบตัวเท่ๆมาถึง2ตัวเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะชื่นชอบร่วมกันกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ